กางเกงยีนราคา 20 บาท 30 บาท เขารับจากที่ไหนกัน นี่เขารับจากร้านนี้เลยครับ ตลาดชิงฟงที่กวางเจาประเทศจีน ตอนนี้โค้ชบีอยู่ที่กวางเจานะ แล้วก็มาเจอร้านขายส่งกางเกงยีนแบบเหมากระสอบแบบนี้ คุณเห็นกางเกงขายาวข้างบนไหมที่เป็นกางเกงยีน คุณรู้ไหมราคาเท่าไหร่ 30 บาทครับ และถ้าเป็นขาสั้นนะครับ 20 บาทเท่านั้นเอง ไม่มีไอเดียไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปขายเนี่ย นี่เลยแนะนำเลยราคาย่อมเยาบวกกำไรขายได้ดี ขาย 99 บาท ขาย 199 บาทยังได้เลยครับ งานพวกนี้นะครับเขาจะขายกันที่ตามตลาดนัดนะครับ ตามห้วยขวางตามประตูน้ำพวกนี้นะครับผมนี่นะครับนี่ครับอย่างนี้เลยครับ ถ้าสนใจนะครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับ ชื่อว่าตลาดชิงฟง หรือที่คนไทยรู้จักกันว่าตลาดเหมาสต็อกที่กวางเจาประเทศจีนครับ แล้วพบกันครับผมโค้ชบีจะมากวางเจาอีกทีนะครับ รอบต่อไปวันที่ 24-27 พฤศจิกายนนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณอยากมาแล้วคุณมาไม่เป็นนะครับทักแชทเข้ามาหาเพจโค้ชบีได้นะครับ
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับสังเกตนะครับผู้ติดตาม 290,000 คน แล้วก็กดส่งข้อความทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์